คดีฆ่าปาดคอสาวญี่ปุ่นที่วัดสะพานหิน คดีนี้ต้องย้อนไปเมื่อ 15 ปีที่แล้ว ช่วงสายวันที่ 25 พฤศจิกายน 2550 มีคนพบศพนางสาวโทโมโกะ คาวาชิตะ นักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่น วัย 23 ปี ถูกฆ่าปาดคอจนเสียชีวิต และทิ้งศพไว้ในป่าทางขึ้นเนินเขาวัดสะพานหิน โบราณสถานในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลเมืองเก่า พบร่องรอยการต่อสู้ แต่ไม่พบร่องรอยการถูกละเมิดทางเพศ รอบๆร่างอันแน่นิ่งสิ้นลมหายใจของโทโมโกะ มีรอยหญ้าล้มเป็นทางยาว ตำรวจคาดว่าเธอคงจะฮึดสู้กับฆาตกรสุดแรง แล้ววิ่งหนีลงมาที่เนินเขา แต่ฆาตกรตามมาติดๆ ก่อนที่จะสังหารเธอด้วยการปาดคอ จนตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 15 ปี ตรวจ DNA เกือบ 379 ราย สุดท้ายพบโครโมโซมใน DNA คนร้ายไม่ใช่คนไทย แต่เป็น 7 กลุ่มชาติในเอเชียตะวันออก เน้นญี่ปุ่นจีน ผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นคนงานของฟาร์มหมูในละแวกนั้น ต่อมาคุณโมลิน่ามีโอกาสได้รับเล่นสารคดีเป็นคดีสะเทือนขวัญของโทโมโกะ คาวาชิตะ จึงอธิษฐานในใจว่า ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน ขอให้โมได้รับแสดงบทนี้ด้วย และคุณโมก็ได้รับบทนี้มาแทบไม่ต้องลุ้นเลย คืนก่อนที่จะไปถ่ายทำสถานที่จริง โมก็ฝันว่ามีคนโดนรถชนตายอยู่บนถนน2คน นอนขวางถนนเลย เลือดลากเป็นทางยาวแบบน่ากลัวมากๆ จึงไปเล่าความฝันให้ทีมงานฟัง แต่ก็ยังไม่ได้อะไรมาก และตอนที่ไปถ่ายทำสถานที่จริง คุณโมก็นึกในใจว่าอยากรู้จังว่าโทโมโกะนั้นเธอตายตรงไหน และกำลังเดินลงไปชั้นล่าง อยู่ๆ คุณโมก็ไปเจอแท่งหินที่ล้อมไปด้วยกองหินวางกองกองกันเอาไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่อยู่ดีๆ คุณโมก็เดินลงไปนั่ง แล้วมันเหมือนมีความรู้สึกแวบเข้ามาในหัว มีเสียงพูดกับเธอว่า ตรงนี้คือจุดที่ฉันตาย จนพิธีกรเดินเข้ามาหา แล้วบอกเขาว่าจะถ่ายตรงจุดนี้ เพราะจุดนี้เป็นจุดที่คุณโทโมโกะเสียชีวิต โดยระหว่างที่ถ่ายอยู่ คุณโมรู้สึกอยากจะร้องไห้ คุณโมพยายามแล้วมันก็ไม่ไหว จึงปล่อยโฮร้องไห้ออกมาหนักมาก จนนอนลงไปกับพื้น หน้าจุดที่คุณโทโมโกะเสียชีวิต และตอนที่คุณโมร้องไห้ คือได้บอกว่ารู้สึกมันปวดใจมากๆ แล้วก็พูดออกมาว่า อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน พ่อแม่ พ่อแม่ วนๆซ้ำๆอยู่แบบนั้น จนทีมงานต้องเข้ามาหา แล้วให้คุณโมพยายามตั้งสติ แล้วถึงค่อยพาออกมา พอเช้าพี่ผู้กำกับก็มาคุยกับคุณโม แล้วเล่าว่าเขาฝันว่าไปเจอคนตายเต็มถนนเลย และเห็นเศษกระดาษเปียกๆตกอยู่ที่พื้น ก็เก็บขึ้นมาอ่าน โดยในกระดาษเขียนไว้ว่า กูเลือกมึง ไปบอกพวกของกูให้ด้วย คุณโมรู้สึกได้แค่ว่าตอนนั้น คุณโทโมโกะ เธออยากจะกลับบ้านมากๆ แต่คุณโมก็สื่อสารอะไรกับเขาไม่ได้เลย และคดีนี้ การติดตามหาตัวฆาตกรยังคงดำเนินไปต่อเนื่อง และมีความเป็นไปได้สูง และคดีนี้การติดตามหาตัวฆาตกรยังคงดำเนินต่อเนื่อง และมีความเป็นไปได้ที่ผู้ก่อเหตุไม่ใช่คนไทย แต่ยังไม่ได้ตัดสินว่าเป็นคนชาติใด และยังจับคนร้ายไม่ได้ ยังไงก็ขอให้จับให้ได้เถอะนะครับ ดวงวิญญาณของคุณโทโมโกะจะได้รับความยุติธรรม